สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือราชพิธีนะครับ
และนี่นะคะคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะทำจาก
ไม้สักทอง
และตรงนี้นะคะคือซากเรือที่ชำรุดนะคะ เพราะว่ามันถูกระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและนี่นะคะคือขนเรือพระที่นั่งสง่างามกระบวนค่ะ ดูเลย สภาพแล้ว ค่อนข้างที่จะพัง ขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะมันเป็นต้นแบบของขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณของรัชกาลที่เก้า
นี่นะครับ คือผ้านาโขนลักษณะเป็นลายทองแผ่ลวด อันนี้ แทนหางนกยุง ใช้สำหรับให้จังหวะฝีพายเรือ ให้พายพอกัน
และนี่นะคะคือเส้นทางขบวนพยุหยาตราทางชลมารคของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
นี่นะครับคือแผนเรือของสุพรรณหงส์นะครับ เป็นตำแหน่งในการยืนและนั่งพายเรือครับ
และในส่วนของพนักงานสัญญาณนะครับ เป็นผู้ที่รับคำสั่งจากนายเรือ และสื่อสารกับฝีพายด้วยการขยับพู่ส่งสัญญาณ เพื่อให้ฝีพายพายเรือในท่าและความเร็วตามที่นายเรือสั่ง
ตรงหน้าเรือเนี่ยจะห้อยมาลัยคออุบะนะครับ แล้วก็ตรง นี้นะครับจะเป็นหัวหงส์ครับ แล้ว ตรงปากของหงส์นะครับ จะห้อยพวงแก้วผู้จามารีครับ
นี่นะครับ นี่คือพวงแก้วผู้จามารี ด้านบนเป็นพวงแก้ว ด้านล่างเป็นผู้จามารีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ
เรือพระที่นั่งต่างๆในวันนี้นะคะ
หวังว่าจะมาเที่ยวตามกันนะครับขอบคุณครับ